เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็เราค่อนข้างจะไม่เจอนานนะตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะคลิปที่คลิปล่าสุดที่ลงไปนี่บอกไว้ก่อนนะว่า จริงๆแล้วคลิปเนี่ยผมตัดอัดเอาไว้ตั้งนานละ ก็จะสังเกตได้ว่าตรงอ่ะก็เราก็ไม่ได้เจอนานละ ก็ตั้งแต่ช่วงที่ผมสอบกลางภาค ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปชมกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ไอ้ป้ายนี่ที่ได้ตั้งแต่ตอน อ่าเรียกว่าอะไรนะ ที่ไปขุดซากโบราณในไลฟ์ตอนนั้นก็นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้บ้านซันน่าจะเห็นแล้วนะว่ามีการ renovate เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนแผนที่นี่ก็นั่นแหละ ก็ไปขยายเพิ่มอีกสองช่อง และฝนก็ดันตกอีก <laughs> โอเค นี่ตรงตรงนี้ ตอนแรกมันมี อ่าเขาเรียกว่าอะไร มันมีแคมป์ไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ก็เอาออกไปละ ตอนนี้ก็ไปอยู่ตรงนู้นแทน ส่วนอันนี้ก็ทางเข้าบ้านของเพื่อนผมเอง ถ้ายังจำกันได้นะคนนี้ก็ที่อยู่ในเซต เอ็ม พี เวอร์ชันที่แล้วเขาโดน <laughs> อ่า เอาน้ำไปใส่เตียง ก็เขาก็เคยโผล่มาอยู่ช่วงสมัยนั้น ก็เราจะส่วนตรงนั้นเราก็จะยังไม่ขึ้นไปนะ อ่า แล้วก็ไอ้นี่อีก ไอคิวมันทำเนี่ย ตอนนี้มันปอกเปิดทำไมไม่รู้ โอ้โห สรรหาทำมาก ก็ไม่การเสียเวลาก็เข้าเนื้อหาหลักเราเลยแล้วกันเนาะ เอาล่ะ ก็มา เมื่อกี้ฝนมันตก ผมก็เลยไปแก้ใน มันบั๊กด้วย จริงๆฝนไม่ได้ตก เมื่อกี้เข้าอีกไอ้นี่จริงเอาล่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ อ่า ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะมาบุก Ocean Monument แต่ว่าก่อนอื่นที่ Ocean Monument มันจะมี Elder Guardian ใช่ไหม จะมาทำให้เราขุดช้ามาก ก็เริ่มจากไปเอาถังก่อน เราต้องการถังนม เอาสักกี่ถังดี สักสามแล้วกันเนาะ ถังเราอยู่ในเมืองแร่ เอ้า มาไงเนี่ย รู้สึกช่วงนี้มันจะมาบ่อยเป็นพิเศษนะเนี่ย ช่วงนี้ ก็เอาสักหนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้ก่อนอ๋อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สักห้าแล้วกันเนาะ ก็อะไรดี ใช่ กลับไปที่บ้านก่อน เมื่อกี้เหมือนเห็นว่ามันจะมืดเลยเนาะ ส่วน shader ที่ใส่ก็ตัวที่รีวิวล่าสุด เอาลงมาเดี๋ยวนี้ โอเค มาที่นี่เราได้ลงมา เอาอันนี้ไว้ตรงเดี๋ยวนะ ใช่ มันเป็นสัตว์น้ำใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาอะไรไปใช้บ้างดี ก็มี อ่า ฟอร์จูนคงไม่ต้อง ปีกนี่ก็คงยังไม่ต้องเนาะ เพราะว่าเรา ใช่ ยังไม่ต้องดีกว่า แล้วก็สามงาม เอาไปด้วย ก็คงไม่ใช้แล้วเนาะ เอาไปแค่สามงามก็จบ ส่วนที่ขุด อ่า เอาไงดี อ๋อ เราเอา เอาไอ้นี่ไปด้วยเลยดีกว่า สิ้นเรื่อง แล้วก็อาหารเพิ่ม ตอนนี้เรา โอ้ย ติดบัก ตอนนี้สเต็กเรามีแค่สิบสี่อันใช่ไหม ก็ เดี๋ยวไปดูในคลังก่อนว่าเรากินอะไรได้อีก เพราะว่าไม่น่าจะพอ จริงๆมันพอแล้วนะ แต่ว่าเอามาเพิ่มอีกนะ ผมที่เก็บมาหยิบมาหยิบอีกรอบหนึ่ง โอ้โห หกสิบสี่กับอีกอันหนึ่ง เอาอันหนึ่งไว้ทำไม ไป ก็ คงยังไม่ต้องเนาะ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ไปกันเลย ยาเราคงไม่เป็นต้องใช้หรอกเนาะ อันนี้ประตูมิติทางไปอารยธรรมเก่าก็ เดี๋ยวนี้เรียกไปอารยธรรมแล้วนะ ก็ทางข้างหน้าเป็นทางไปออเชียมันก็ใช้เวลาไปค่อนข้างที่จะนานหน่อย ก็นานแล้วนะ โอเค ถึงแล้ว เย่ เอ้ย ทอดเราอะ เราทอดเราล่ะ เออ เราทอด ทอด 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 นี่ไงทอด ส่วนทราย อย่าถามว่าผมไปเอามาจากไหน เดี๋ยว เนี่ย ลองกล้องเนี่ย ขุดจนแบบว่าไม่ ไม่เหลือทรายเลยอะ ตรงหาดทรายแถวหมู่บ้านอะ ก็ตอนนี้ก็ต้อง อ่า ลืมเอาเตียงมาเนี่ย แล้วไม่เป็นไรเราคงไม่ตายง่ายหรอกเนาะ เดี๋ยวสิ จัดของจัดช่องสล็อตบาร์ก่อน เอาสเต็กก่อนแล้วกันเนาะ ไก่เก็บก่อน ไก่เก็บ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  อุ้ย เนี่ยเริ่มมาแล้วช้าเนี่ย หลังจากที่เทียนกับช็อตก็ไม่น่าจะได้ใช้ละ ส่วนอากาศเราค่อยขึ้นมาหายใจทีหลังก็ได้เนาะ ดาบก็ไม่น่าจะได้ใช้ เอาขวานออกดีกว่า แล้วก็ที่ขุดกับที่ขุดดิน ก็ตรงนี้ ก็ไม่ต้องตกใจทรายตรงนี้กับตรงนู้นแล้วก็ตรงนั้นนะ ผมเอาไว้ใช้ตรง มาร์กไว้ก่อนว่าจะทำฟาร์มยังไง เฮ้ย อื้อหือ ลืม แล้วเราก็รีบกินอีก ตายแล้ว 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 มา หาข้าวแล้ว เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ตรงนี้อันหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ ก็ รีบขุด โอเค ได้ละ เอฟเฟกต์ก็จะมาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ตบมัน เออ น้องดาบเรา looting เนาะ เราปล่อย เราก็ปล่อยมันยิงเราไปก่อน เกาะเราอึดเราคงไม่ตายง่ายหรอก เนาะ ได้แล้ว ตายแล้วตัวหนึ่ง ทีนี้ขึ้นเอาอากาศก่อน เอาขึ้นสิ มันต้องอยู่ตรงไหนต่ออีกนะ อุ้ย ตกใจหมด อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปหาจากข้างในกันดีกว่าเนาะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่ตรงฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนาะ ใช่ไหม แล้วทางเข้ามันอยู่ไหน นี่ไงทางเข้า มิติใหม่เกมสเต็กใต้น้ำ ทำไมการเดียนยังซ้อนกันอีกนะ จำได้ว่าไม่ได้ปรับให้มาซ้อนกันนะการเดียน อะไร เอ้า อ๋อ มีทางเข้าอยู่ตกใจหมด ตันไหม ไม่ตัน ตันแฮะ ว่าไงการเดียน โอ้โห เสียงมันแบบว่า เราขุดเลยไหม ก็ถ้าจะผิดอยู่ข้างๆ โอ้ย มา นึกออกละ มันอยู่ไหน ถ้าถามว่านึกออกได้ไงใช่ไหม ดูนะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ เอ้า ตัวนี้มันหางโผล่เมื่อกี้ เห็นปะ เห็นปะ มันหางโผล่ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาว่าเราขุดยังไงดี มา ตอนนี้ มาแล้วคนสุดท้าย ปักวิ่งคุณฝั่งโน้นต่อ ไม่ ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันก็รอต่อไป มาไอ้เจ้านั่นก่อนเลย ไปไหนละ นี่ไง เฮ้ย การเดียนฉันไม่สนนายหรอก หนีไปไหน มา แล้วก็ฝั่งนู้น นี่ไง เจอแล้ว อ้าว โอ้ย แมวหนี แมวหนี เออ มากลับไปเอาออกซิเจน ทีนี้ไอ้เจ้านั้นก็ตายละ เดี๋ยวเราจะสำรวจ เดี๋ยวนะ แม่ ออกซิเจนหน่อยครับ มา กินน้ำด้วยเลยแล้วกัน แล้วก็มันหมดเท่าไหร่นะ อีกสองนาทีใช่ไหม ก็อีกสองนาทีสำรวจไปก่อน ตาย หัวหน้าก็ตายแล้วสิ <laughs> เอ้า ลืมยังไงนี่ อืม มีอะไรบ้างนะ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ อ้าว ก็ <laughs> ก็ห้องเดียวกันนี่นะ <laughs> วิธีเดิม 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 มาครบสามสิบเก้าอัน แล้วก็ เอาฟองน้ำเรากลับบ้าน ตอนนี้เอฟเฟกต์หมดแล้วนะ น่าจะเก็บถังน้ำก่อน ไม่ได้ใช้ละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ live stream หน้า หรือว่าคลิปหน้า บ๊ายบาย เย่ ไปละ